Yeah, let's go. I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no. Let's go. Conquer the
ไม่ของจริงว่ะ เกินไปอ่ะ อะไรวะ ตีตั้งนาน ตกอยู่คนเดียวไม่กิน พี่รักดูดิ นี่ครับโห นี่ครับท่านผู้ชม ก็คือคุณเป็นโนเขาโทรมานะโทรมาปุ๊บเขาบอกเดี๋ยวปลาจะกินแล้วเพราะวันนี้กินยากมากนะครับ เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวปลาจะกินแล้วกินจริงๆโอ้โหสุดยอดจริง นี่ได้สบายใจ นี่ครับก็ตีไปนะ ใส่ฝูง ตีเลยเลยไปนะครับ เนี่ยมีอากาศเลยนะ ดูเลยครับ ที่ไปกินเลยนะครับถ้าฝูงมันขึ้นนะอ้าวอ้าวมีไซส์ ตึงนะครับตัวนี้ โอ้มีไซส์นะครับตัวนี้ เฮ้ย กว่าจะหามันเจอนะครับ แล้วผมตกทุ่นสปิวอยู่นะครับแล้วไม่ค่อยกินนะครับ เป็นสปิว balance ลอยที่ผมเคยตกเมื่อคลิปที่แล้วนะแล้วไม่ค่อยกิน คลิปนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็น เฮ้ยมันเฝือกับ เฝือกับอะไรสักอย่าง ตัวนี้ตัวสวยเลยนะครับ ลองไปจับมัน เออเออเออ เอ็นมันสิบปอนด์ มันก็เลยต้องวัน เอาตัวยากนิดนึงนะครับ เขี้ยวนะครับ เรียบร้อย มาอีกหนึ่งแต้มนะครับแต่นี้ดีนะตัวนี้ประมาณสองโลนะครับ สวายนะครับ นี่กำลังขึ้นเลยนะครับข้างหน้าเด็ด ลุยต่อนะ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่บ่อใหญ่ฟิชชิ่งนะครับเหมือนเดิมนะครับเรามากันตั้งแต่ประมาณหกโมงนะหกโมงครึ่งนะครับมาถึงบ่อประมาณหกโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ได้แต้มไปแล้วครับประมาณสี่ตัวนะครับจากไล่หาอยู่นานนะครับตอนแรกนะผมตก ธรรมดาก่อนนะครับก็คือเหมือนคลิปที่แล้วนะตกเหมือนคลิปที่แล้วนะครับทุ่นสปิวนะครับแล้วก็ไล่ไปไล่มานะครับสรุปมันกินแบบว่ายังไงเบ็ดเดียวเกี่ยวขนมปังเลยนะครับ คือตีใส่ฝูงเลยนะก็ ก็จะหาเจอนะครับแต่ขึ้นฝูงอยู่นะครับวันนี้ น่าจะมีหลายแต้มอยู่นะครับวันนี้เดี๋ยวรอดูนะครับเพราะว่าจับทางมาได้แล้วเราก็ปลาขึ้นค่อนข้างดีคนไม่ค่อยมีนะครับวันนี้เดี๋ยวเราติดตามชมกันครับว่าเราจะได้กี่ตัวนะจะทำลายสถิติเก่าได้ไหมนะครับขอโม้ไว้ก่อนเลยแล้วกัน ว่าต้องได้เยอะนะ <laughs> เดี๋ยวเราติดตามชมกันดูครับ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ผมใช้ตกนะก็จะมีตัวเบ็ดนะครับ ไล่ขึ้นไปนะตัวเบ็ดลูกหมุนนะครับ แล้วก็จะเป็นตะกั่วนะครับก็คือชุดทุ่นปกตินะนะแล้วก็ลาย stopper อยู่ข้างบนนะครับ ตอนเนี้ยมันฝูงมันเริ่มจะ เหมือนจะเหมือนจะแตกแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นใช้ทุ่นสปิวเนี่ยตก balance ลอยนะครับตีออกไปเพื่อเรียกฝูงมันหน่อยใช้ขนมปังป่นนะครับเพราะตอนแรกใช้แค่ เตี่ยวเกี่ยวนะครับก็เดี๋ยวจะใช้ขนมปังป่นเดี๋ยวลองแบบนี้ก่อนนะครับ เปลี่ยนนะครับ ตัดเลยนะครับ ทุ่นที่ผมจะใช้นะครับก็จะเป็นทุ่นอันนี้ วันนี้ผมเล่นลายประมาณ สองเมตรครึ่งนะครับมันจะกินอยู่ประมาณนี้ครับบ่อเนี่ย สองเมตรครึ่งสองเมตรนะครับ นี่ตัวเป็นผม ก็ใส่ลาย stopper นะครับวิธี นี่นะครับวิธีผูกนะครับ ได้แล้วนะเราก็ใส่ตะกั่วนะครับตะกั่วเม็ดเล็กๆเลยนะครับ อยู่ในตะกั่วนี่นะตะกั่วผมนะครับ เม็ดเล็กมาก แทงยากมากด้วย นี่ครับตะกั่วเม็ดเล็กแล้วก็ลูกปัดนะครับ เล็กๆนะฮะ แล้วก็ตามด้วย ตัวเบ็ดนะครับผมผูกใส่ลูกหมุนไว้แล้วนะครับ ตัดออกนิดนึงเก็บงาน ก็ยังขึ้นอยู่นะแต่ว่ามันขึ้นแบบว่าไม่จัดนะครับ พอมันขึ้นไม่จัดเนี่ยมันจะ ฝูงมันแตกนะครับขึ้นก็มีอ่ะ สี่ห้าหกตัวอยู่ตรงที่มันขึ้นนะ ถ้ามันขึ้นจะจัดมันก็จะอยู่ข้างล่างเป็นแบบหลายสิบตัวนะครับ เดานะ ผมก็ไม่ได้เคยดำลงไปดูสักทีนะ <laughs> มีใครเคยดำลงไปดูก็ เนี่ยครับ ก็จะได้อย่างนี้นะ ชุด ตกสปิวปลาสวาย นี่ เจียนะครับ ก็ปั้นเลย วันนี้ผมได้ขนมปังโอเคหน่อยนะ ดีนะ เอาขอบมาใช้ ขอบมาใช้ เกี่ยว อืม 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 โอ้ยโอ้ยหมดหมด ปั้นใส่ ชุดนี้ไปเลยนะ เบี้ยวนะ เพิ่มฝั่งนี้ เดี๋ยวไม่ค่อยดี อืม ไปทุนหน่อย เมื่อกี้ผม ประมาณนี้นะ กำลังดี ใกล้ๆไม่ไกล ปิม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  ได้ละนะครับ ตั้งอยู่แต่ว่า ตั้งไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ ลองดูครับ ไปกันนะท่านผู้ชม ปลาอะไรอ่ะแก้มช้ำอีกแล้วผมว่าเนี่ย อือหือ โอ้ย เอ้ากินแบบไม่รู้ตัวนะ โดนแล้วโดนแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น ทุ่นสปิวนะครับ ยกเลยดีกว่า ยกได้อยู่มั้งยกได้อยู่มั้งเออ ไหวนะครับ เอา เอา ผมก็ว่าอยู่ทุ่นมัน ทุ่นมันหายไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นแปลกๆ เขาว่าอยู่ทุ่นมันจมอ้าวอยู่ดีทุ่นมันจมไป กินแบบงงๆ อือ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  อ๋อมาแล้ว นี่นะครับ ประมาณสองโล โลครึ่งสองโลนะครับตัวนี้ สวาย ทุ่นสปิว
ตอนนี้นะท่านผู้ชมก็สิบโมงกว่าแล้วนะครับ วันนี้ไม่ค่อยมีคนมานะปลาก็ขึ้น ขึ้นแบบปะปลายนะครับไม่ได้ขึ้นเยอะอะไรมากนะครับ เกือบไม่ได้ตัวแล้วนะจริงๆวันนี้คือแบบหูไล่หาไล่ไล่ก็แล้วไล่ไล่ชิงก็แล้วนะครับก็ไม่ค่อยกินนะครับก็เลยแบบใช้ ลองทุ่นนะครับเป็ดเดี่ยวนะครับตีตามฝูงดูนะครับก็มีผลเลยครับมาได้ผลงานมาได้จากการตกแบบนั้นประมาณ โหหลายตัวอยู่นะประมาณสี่ห้าตัวนะ แล้วก็มาตกสปิวได้อีกนะครับประมาณสองตัวนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็กินอยู่นะครับแต่ว่ายากหน่อยนะครับตอนเช้านี่ไม่ได้เลยนะผมไม่ได้เลยตอนเช้าผมมาหกโมงนะเพิ่งมาได้ปลาตอนประมาณเจ็ดโมงแปดโมงนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไล่ๆกินมานะครับตอนนี้ก็เริ่มแดดนะครับเริ่มแดดลงจัดแล้วนะครับเริ่มร้อนแล้วปลาก็จะกินเอื่อยๆลงนะครับฝูงก็ไม่ค่อยขึ้นแล้วเราติดตามกันดูครับว่าวันนี้เราจะ ทะลุเป้าไหมนะทะลุเป้าคลิปที่แล้วนะ แต่ก็โอเคแล้วแหละวันนี้ถือว่า ตามเป้าหมายของผมแล้วเพราะว่า คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่าพายุมันเข้านะครับคือเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับก็น่าจะน่าจะทุกพื้นที่นะของประเทศไทยนะครับ ก็ได้มาขนาดนี้ก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับค่าคันคันละร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวเราตกกันต่อ เหลือเหยื่อเยอะนะครับเดี๋ยวเรา ลุยกันต่อว่าจะได้ปลาอีกกี่ตัวนะครับ
Yeah. Ready to go, man, lock and load.
เดี๋ยวครับ
That's right. I swear to God that I could drop you, bro.
เฮ้ย ของจริงว่ะ
Yeah. I got a shot and I ain't stopping, no. That's how I know that I'm unstoppable.
มาแล้วตัวนี้ตัวดีประมาณโลนึงเห็นนะครับ ก็ดูทีนึงนะ
That's how I know that I'm unstoppable.
อ่ากระดูกอีกแล้ว นี่นะครับ
สนุกมาก หืม
ตรงมันมีบ่อตรงตรงหนองน้อยฝั่งนู้นเห็นไหม
นี่นะครับ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะของบ่อใหญ่ฟิชชิ่งนะครับ นี่ ปลาขึ้นดีนะครับแต่ว่าก็กินยากนะครับ วันนี้นะครับวันนี้กินยาก ต้องใช้ความพยายามสูงนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็ตกเป็นไอ้นี่นะครับทุ่นลอย แล้วก็เบ็ดเดี่ยวนะครับ เกี่ยวเกี่ยวชิ้นขนมปังก็ตีไปหาฝูงนะครับ เหยื่อขนมปังก็เหลือเยอะครับวันนี้ ไม่ค่อยได้ตกนะครับฝนมันตกทั้งช่วงบ่ายก็คือยาวเลยครับตั้งแต่เที่ยงบ่ายสองบ่ายสามตกยาวเลยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ตอนนี้นะครับก็ถึงช่วงเย็นแล้วนะ บ่ายประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นะครับก็เด็กสักพักก็คงจะกลับบ้านแล้วนะครับวันนี้นะครับก็ได้ปลาไปประมาณ หกเจ็ดตัวนะประมาณนี้ตอนเช้ากิน ดีนะครับตอนเช้ากินดีนะพอมาเจอฝนช่วงบ่ายนะก็จบเลยครับแล้วก็ ทิ้งห่างยาวมาเลยครับไม่ได้เลยนะครับก็กินยากมากนะครับพอฝนมาเนี่ยตอนเช้ายังกินดีๆอยู่เลยนะครับพอฝนตกปุ๊บเดียวเรียบร้อยเลยเสียหมดเลยนะครับตีใส่ฝูงก็ไม่กินนะครับฝูงก็ขึ้นขึ้นหายหายขึ้นขึ้นหายหายนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยเอานะครับก็ ถือว่าวันนี้ก็ยังรอดอยู่นะเกินห้าตัวนะครับก็อาจจะทำลายสถิติรอบที่แล้วไม่ได้นะแต่ว่าก็ยังถือว่าโอเคนะเป็นผลงานที่พอยอมรับได้นะได้พอสมควรอยู่นะครับก็อย่าลืมนะครับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาลงคลิปใหม่มันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลาไปก่อนครับรอดูคลิปหน้าว่าเราจะไปตกปลาที่ไหนนะครับ บ๊ายบายครับ
เออ
นะครับก็ช่วยกันตี ไล่ฝูงกับน้าฝั่งนู้นนะ ผมตื้อต่อนะครับตอนเย็นผมว่ามันต้องกินมันต้องกินเพราะตอนเช้ามันกินดีนะ ตอนเย็นมันจะไม่กินได้ไง ก็ได้ตัวมันตัวนึงครับตอนเย็น แต่ก็พวกปลา สร้อยนะอีก โอ้ย เอาจนได้เอาจนได้
มันอยู่นี่แหละแค่มันไม่ค่อยกิน เอ้ย ยอดยอด
Yeah, let's go. I don't care what they all say. That's right. I'ma do this thing my way. Let's go. Been grinding hard on it all day. Okay. We work hard, then we all play. Yeah. I'm addicted to the grind, man. That's right. So I refuse to waste time, man.